นี่วันนี้ขี้เกียจ ยกครกขึ้นมาตำนะ จะใช้เป็นวิธีการตี รุนแรงไหม ขี้เกียจเอาครกขึ้นมามันนิดเดียว นี่พริกกับกระเทียมเดี๋ยวก็หั่นหมูกรอบกันเลย นี่เดี๋ยวเก็บหมูกรอบไว้สักหน่อย ชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง ชิ้นเล็กชิ้นหนึ่ง เก็บไว้2ชิ้นผัด2ชิ้น อันนี้เก็บไว้ทำรอบหน้า ชิมหน่อยนะ ขอชิมหน่อย โอเค แต่เละไปหน่อย หมูกรอบดิฉันเละเชียวมันยังร้อนอยู่อ่ะ กระเด็นกระดอน หมูกรอบอยู่ส่วนหมูกรอบ <laughs> หมูอยู่ส่วนหมูหนังอยู่ส่วนหนัง <laughs> เป็นอะไรที่น่าเอาไปทำตามเยี่ยงอย่างอย่างยิ่ง <laughs> โอ้ย เวรกรรมหมูกรอบรอบนี้ <laughs> แต่หนังน่ากินมากเลยดูดิ <laughs> หนังอร่อยมาก น้อยไปหน่อยปะวะ2ชิ้น เนี่ย หมูแดงไอ้เนื้อแดงมันแข็งเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้เมื่อวานยังสวยวันนี้อีก น้อยไปหน่อยวะ เอาอีกชิ้นแล้วกัน ยังไม่พอกินนะ พี่ด้ากินเยอะ ชิมอีกแล้ว โอเค เหลือชิ้นหนึ่ง ไว้ผัดจานหนึ่งได้ชิ้นเนี้ยไว้ผัดให้คุณสามีจานหนึ่ง ตรงนี้ พริกไม่พอเดี๋ยวตำพริกเพิ่ม เดี๋ยวตีพริกเพิ่ม ปรุงเครื่องปรุงนะจ๊ะเหมือนเดิมเหมือนทำไอ้นั่นเมื่อวานอะ น้ำตาล นิดหน่อย ชูรส นิดนึง ชูรสนี่มันเป็นน้ำประสานทอง <laughs> คนอนิดนึง คนอหรือรสดีก็ได้นะ พี่ด้าไม่มีซอสฝาเขียวไง ถ้ามีซอสฝาเขียวก็ใส่ซอสฝาเขียวได้น้ำปลานิดนึง ทุกอย่างอย่างละนิดนะจ๊ะ แล้วก็ตั้งกระทะร้อนๆ มันหอย แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำอีกนิดนึงนะจ๊ะ ต้องใส่น้ำด้วยนิดนึง แล้วมันจะผัดพอดี ใส่น้ำมัน1 ทัพพี นี่คือหมูกรอบที่ปรุงไว้เมื่อกี้นะ นี่น้ำใส่ไปนิดนึง แล้วก็ ใบกะเพรา ใบกะเพรามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะแช่ตู้เย็นไว้มันเลยดำ แต่ก็กินได้ไม่ใช่ปัญหา นี่น้ำมัน ใส่น้ำมันไปทัพพีหนึ่ง ค่อนข้างร้อนละ เดี๋ยวใส่ลงไปแล้วผัดแป๊บเดียวนะ ใส่ปุ๊บผัด ไม่ถึง1 นาทีขึ้นได้เลย นี่ไฟค่อนข้างกระทะค่อนข้างร้อนมากๆแล้วควันขึ้นเยอะแล้วใส่เลยนะ รู้สึกว่าน้ำน้อยไปนิดนึง เสร็จปิดไฟ ผักราดข้าวเลย ตักพริกชิ้นใหญ่ๆให้ก็เดี๋ยวก็บ่นอีกคุณฝาชี เรียบร้อยแล้ว ผัดกะเพราหมูกรอบเสร็จแล้วจ้า